ดาวแค่หมื่นเก้าครับผม ผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทถึกใจบ่ครับ มาเบิ่งครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ผมตรีฟอร์ดครับมื้อนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่โชว์รูมฟอร์ดนิโอพระรามสอง ผู้ใดอยากได้รถกระบะคันหนึ่งนะครับ มีเงินอยู่บ่เกิน สองหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดาวรถกระบะแค็ปยกสูงของฟอร์ดโตงามโตเท่เลย มาเบิ่งนำกันครับ ครับผมมาอัปเดตโปรโมชั่นกันแน่จักหน่อยนะครับเนาะกับช่วงนี้เนาะช่วงมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ นะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ครับผู้ใดที่กำลังอยากได้รถยนต์คันใหม่หรือว่ารถคันแรกผมสิพามาเบิ่งคันนี้นะครับ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับมื้อนี้ผมเอามาให้พ่อแม่พี่น้องคนอีสานเฮานะครับ ดาวในราคาแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับวันรับรถจ่าย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นครับบ่มีบวกเพิ่มได้ตามนี่เบิดทุกอย่างเลย ได้กระยังกันแน่มาเบิ่งไกลๆครับ กระจังหน้าครับผมแถมให้เลยครับ สกุปหนาครับ ขอบไฟหนาครับผม แม็กสิบหกนิ้วนะครับ กับยางฮั่งกุกนะครับ ยางเอที่ ชิวล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดครับ สติกเกอร์รอบคันครับ เบ้ามือจับ เล่าหลังคาครับ ขอบไฟถ่ายครับผม กันชนถ่ายทรงศูนย์ครับ กระบะไลเนอร์ฟอร์ดแท้ มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งความงามของรถคันนี้ครับ ความสวยงามของเพิ่น ถือใจบ่ครับ และนี่ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วงมอเตอร์โชว์ช่วงนี้นะครับเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าสิเป็นคนภาคใดก็ตามนะครับ ขอให้ฟังสิรู้เรื่องนะครับพอคลิปนี้บอกอีสาน ขอให้ฟังสิรู้เรื่องเท่านั้นครับ ดาวแท้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมคุณสมบัติของคนซื้อเนาะครับเนาะขอคนเฮ็ดงานประจำครับผมเครดิตดีครับ ถ้าเคยมีการผ่อนชำระอีหยังมาสักอย่างสิดีแห้งครับผม หรือว่าลูกค้าคนใดที่ เฮ็ดงานอิสระครับบ่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าอาชีพรับเหมา โทรเข้ามาคุยกันครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หก ครับผม หรือว่าแอดไลน์เข้ามาก็ได้ครับ at sign เนาะครับ T R I underscore F O R D ตรีฟอร์ด นั่นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ